สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะพาพี่น้องมาแดกปลาซัคเกอร์ ซัคเกอร์เลเวอร์ โอ้ย เผากันจะๆ แม่งตัวเท่าแขน เดี๋ยวขอเวลาเผาก่อนสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จขึ้นโต๊ะ พามาดูกัน ใหญ่จริงๆ แดกหมดไม่สน แดกหมดไม่สนเป็นอะไร ผลงานเชฟโลกับเจ้าสำนัก วันนี้ปลาซัคเกอร์ โอ้
ไม่นับปลากู 7 โลเลย
ฉ่ำเลย ครีมแตกได้
ซัคเกอร์ ปลาปีศาจ โอ้ เชฟโล วันนี้แดกหมดไม่สนเป็นอะไร
ซัคเกอร์ 700 ครับ
สามตัว 700
<laughs> แพงชิบหาย
โอ้ วันนี้แม่งเชฟโล
หนองพันอีกบ่
หนองพัน หนองพันก็ไป หนองพันก็จะไป
แข็งหมด
หนองพันเราก็ไป
นี่พาพี่น้องแดกซัคเกอร์
เสียงคือบ่ฮู้ร้านคือตอนลงบ่
ไปผู้พัน
นี่มันแกะ มันสุกแล้ว มันจั่งหลุดออกจากเกล็ดมันหั่น
อาทิตย์หน้าหยุดวันอาทิตย์เด้อ หนอง 50 บาท บัดนี้อย่าไปหนองแพง
เฮ้ย
อย่าว่าได้ หนองถืกผัดมีแท็ก หนองแพงผัดเอากูไปเชือด
สังเกตว่าถ้าแจ็คกี้มีแท็กมันสิได้
โอ้ย ไม่เกี่ยวกัน
เป็นมึงบ่ว่าแจ็ค
เป็นบ่มึง
มื้อนั้นเดียวที่ได้ปลาตังหลาย
เป็นไงบ้าง
หมดจ้า
มีเป็นท่า
ต้องซิมอีก
ต้องซิม ต้องซิมอีกดอก
มันหมด
น้ำจิ้มซีฟู้ดเจ๊ต้อยก็มี
เอ้า ลืม เอาก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว
อ๋อ เชฟโลครับ ไม่มีอะไรจะแดกกันแล้วทุกวันนี้ แดกแม้กระทั่งปีศาจกันแล้ว เรามาดูผลลัพธ์กันระหว่างกินแล้วจะซอกหรือกินแล้วควยแข็ง ควยแข็งแน่ๆ
บอกอันนี้ แล้วมันก็ถ่ายตอนกินนี่แหม บัดนี้ก็ลงของมึงแหละ
แปะซะซัคเกอร์ครับ
จ้ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
มากูจะได้กินว่าปลาทองมันซอกตายบ่เฮ้ย
อ๋อ เนื้อซัคเกอร์ อ๋อ เชฟโลจัดคำใหญ่ดู
ช้อนกูไปเลยแหละ
นี่เด้ นี่ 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 ช้อนให้นี่ เออ เอามองมันสุกหั้นซะก่อน แถวๆ โหมันน่ะ
ยำได้บ่วะ
อ๋อ เชฟโล เชฟโลจัด
ปลา
ซัคเกอร์
มันจะสุกเลยวะ
เออ มันยังติดกระดูกมันอยู่ มันยังมีสุกคัก
ไอ้กูเบอร์วะ
เฮ้ย ต่อเชฟโลครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
ราดเบา
เราไปทาลิปกับแป้งมาแล้ว แหวกว่ายมาหรือยัง
เชฟโลจัดหนึ่งคำ แล้วช็อกลงกับที่ทันที อย่าหามากินอีกเด้อ
ข้าวบ่แซ่บดอก
ทางถ่ายเนี่ย
อากาศ
ซัคเกอร์พี่น้อง พาซิมซัคเกอร์เลย
ผลตัวมันเนาะ
โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซัคเกอร์ซีฟู้ด ป๋าแจ๊คยัด โอ้โห เต็มปากเต็มคำ เป็นได
เอาแต่ปลานี่เด้อรอบหน้า
ไม่ต้องเอาเด้อในปลาอื่นนะ
ปลาอื่นไม่ต้องเอา เอาแต่ปลามากินก็พอ ร้อยครับ ซัคเกอร์ เอาแถมปลาบู่ด้วย อ๋อ ไม่เหลือซาก โอ้โห แดกหมดไม่สนเป็นอะไร
เออ ตัวใหญ่
บอกเชฟโลว่ารอบหน้าไม่ต้องเอาห่าอะไรเลย เอาซัคเกอร์อย่างเดียว
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากิน <laughs> โอ้โห ฝีมือเชฟโลครับ บัตร 700 ซัคเกอร์สามตัว สามตัว 700 เหี้ยจริง แดกให้คุ้มเลยกับราคา 700 นะครับพี่น้อง มาเผาจะๆ ให้เห็นกันต่อหน้าต่อตา โอ้โห ปลาซัคเกอร์ อ้าว พี่น้อง สำหรับ EP นี้ก็ส่ำนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีหนองบัดพัน
หนองพัน
ครับ หนองพัน บัดพัน เจอกันใหม่ หนองพันครับ EP หน้านะครับ ฝากได้ก็
นี่เด้
ได้หาบอยู่ดอก <laughs> เอาครับพี่น้อง ปิดคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แซบเสย Official นำนะครับ กับผมป๋าแจ๊คแซบเสยครับ
กินปลาคาร์ฟ
เชฟโลโนชูรสนำครับ กับทีมงานเมียจ่ม เอาปลาคาร์ฟมากินมานี่ โอ้ เดี๋ยวพ้อกัน EP หน้าครับผม